สวัสดีครับผมพบกับช่องใจนำทางอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะเอาทฤษฎีการเรียนรู้นะครับ ในกลุ่มมนุษยนิยมนะครับมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยครับ โดยทฤษฎีที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ เป็นทฤษฎีการเรียนรู้ของแฟร์นะครับผม โดยแฟร์นะครับเชื่อในทฤษฎีของผู้ถูกกดขี่นะครับ เขาบอกว่าผู้เรียนต้องถูกปลดปล่อยจากการกดขี่ของครู นะครับ ที่สอนแบบเก่า ผู้เรียนนะครับมีศักยภาพและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเองนะครับ และเขาก็เชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนนะครับ ระบบการศึกษานะครับ ควรจะให้อิสรภาพในการเรียนรู้แก่เด็กๆนะครับผมครับในกลุ่มนี้ก็ดูก็จะมีความ อิสระมากเลยนะครับผม อิสระตั้งแต่ระบบการศึกษานะครับที่จะให้เด็กนะครับ มีโอกาสในการเลือกเรียน นะครับ ตาม ความสนใจนะครับ โดยที่ไม่อยู่ภายใต้การกดขี่ของครู นะครับผม ครับผมก็ คงไม่มีตัวอย่างนะครับ ครับก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์แก่ทุกท่านครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ